สวัสดีค่ะ ดิฉันดีรัตน์นะคะ เพชรนาพร
ชื่อวราพรนะคะ ก็ตรีค่ะ ชื่อเล่นนะคะ
ค่ะ ชื่อกบนะคะ
เคยทำงานมาจากบริษัทโฆษณานะคะ หลังจากที่จบปริญญาโทมาจากอเมริกา นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาทำกับพี่ชายเป็นโรงงานเย็บเสื้อผ้า ซึ่งเขาทำส่งออกไปทางฝรั่งเศส อเมริกา แล้วก็สิงคโปร์ มาเลมาเลเซียนะคะ
ตอนนี้ก็เริ่มทำการเมนต์ค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ทำธุรกิจสิ่งพิมพ์ก็คือเป็นพื้นอยู่นะคะ เริ่มเข้ามาการเมนต์ก็น่าจะประมาณสักหกเดือนแล้วค่ะ
ตอนนี้ทำ Travel Agency เกี่ยวกับ Scuba Diving ค่ะ
ในตอนแรกที่เราทำนะคะ เราก็เริ่มเงินว่าทำยังไงดี แล้วพอเราเราคิดออกมาก็ต้องใช้งบแค่นี้แค่นี้เราก็ทำก็ทำไม่คือคิดไม่อะไรไม่ออกเลยนะคะ พอมามาเรียนเนี่ยตอนแรกก็มองว่าถ้ามาเรียนเนี่ยเราคงได้ไอเดียของการเดินเดิน แนวทางในการเดินนะคะ ซึ่งพอเรามาเรียนจริงๆเราก็ได้อย่างนั้นได้ได้คำตอบมานะคะ ซึ่งจะเป็นคำตอบที่เป็นเป็นช็อตช็อตช็อตได้เลยว่าต้องเริ่มอย่างนี้นะ ต้องทำอย่างนี้ต่อไปนะ ทำยังไงต่อถึงจะประสบความสำเร็จมีแนวทางการยังไงบ้าง ซึ่งได้ได้ได้คุณค่าของการศึกษามากนะคะ
ที่มาเรียนคอร์สนี้นะคะ เพราะว่าอยากทำแบรนด์ค่ะ อันดับแรกเลยก็คือ รู้สึกว่าทำการเมนต์แล้วมัน มันได้ไม่คุ้มกับที่เราลงไปค่ะ ก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดเราทำแบรนด์นี่มันน่าจะโอเคมากกว่านะคะ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบว่ามองดูเหมือนมันจะกว้างมันจะไกลเกินที่เราจะ เอื้อมได้นะคะ ในในส่วนตัวที่คิด ก็เลยก็เลยลองลองดูคอร์สนี้ดู
ทำเอเจนซี่มานานนะคะ แล้วก็ คือคิดมานานแล้วอยากมีแบรนด์ของตัวเอง แต่ก็นึกไม่ออกว่าจะทำอะไรดี นี่ก็เลยคิดว่า อยากจะหาอะไรที่มันใกล้ๆกับที่ทำอยู่แล้ว คือเกี่ยวกับพวกทางน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยนึกถึงว่า อาจจะเป็นชุดว่ายน้ำก็เลยนึกหาข้อมูล ว่าจะหาข้อมูลที่อย่างที่ที่เราไม่ทราบเลยเกี่ยวกับเรื่องผ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนดี
จากประสบการณ์นะคะ การเรียนการเรียนรู้ที่ระยะสั้นแค่สามวันแล้วเราได้ความรู้มากขนาดนี้ค่ะ ต้องถือว่าคุ้มมากนะคะ แล้วเราก็สามารถแตกแขนงความรู้ที่มาที่ได้มาเนี่ยออกหลังจากที่เราศึกษาเบื้องต้นแล้วนะคะ เราก็สามารถแตกแขนงออกมาได้ อีกทั้งเราจะมีพี่เลี้ยงซึ่งเป็นที่ปรึกษาให้เราตลอดมีเวิร์กช็อปให้ follow up ได้นะคะ ซึ่งอย่างก็ตามเราก็ สามารถมาปรึกษาคุณครูน้ำตาลได้ตลอด ซึ่งต้องถือว่าคุ้มมากนะคะ
คุ้มค่ะ เพราะว่าหนึ่งอันดับแรกเลยก็คือความรู้เรามันจะสเปะสปะไปหมดสิ่งที่เรารู้มานะคะ พอมาเรียนกับครูน้ำตาลแล้วรู้สึกว่าเออมันได้องค์รวมมันได้แบบว่ามันแคบลง มันแคบลงแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่ากล้าที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าค่ะ
คุ้มค่ะ เพราะว่าจากที่ไม่ไม่ทราบอะไรเลยเกี่ยวกับพวกการ์เมนต์หรือว่า พวกผ้าต่างๆ เกี่ยวกับพวก อุตสาหกรรมเสื้อผ้าสำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำให้ชัดชัดเจนขึ้นว่ามายังไงไปยังไงซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันทำให้เราเห็นภาพมากขึ้น เพราะเมื่อก่อนอ่ะอย่างที่เรามองมองเข้าไปอย่างอย่างมองเข้าไปในร้านร้านหนึ่งเราก็จะเขาทำยังไงนะเขาถึงจะแบบเขาจัดจัดระบบในร้านกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งคิดไม่ออกเลยพอพอมาที่นี่ถึงได้ทราบอ๋ออย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันชัดเจนชัดเจนขึ้นค่ะ
เมื่อเราพิจารณาแล้วนะคะว่าถ้าเราจะเริ่มต้นธุรกิจแล้ว แล้วเราไม่มีแนวทางที่จะไปนะคะมันจะเป็นการมันจะเป็นการเสียเวลานะคะนั้นสุดท้ายถ้าเราเรารู้วิธีการเดินมากขึ้นนะก็จะดีกว่านะคะถ้ามาเรียนแล้วสิ่งที่จะได้อะไรแน่ๆคือเรารู้ว่าต้องเริ่มต้นยังไงเอ่อเริ่มต้นเสร็จแล้วเนี่ยต้องดำเนินการต่อไปยังไงแล้วต้องต้องประประมาณการยังไงต้องต้องคำนวณยังไงต้องไปติดต่อทางธนาคารยังไงเพื่อดำเนินธุรกิจไปได้นะคะซึ่งจะทำให้เรามีโอกาสในการก้าวไปสู่จุดที่เราต้องการได้มากกว่าและประสบความสำเร็จมากกว่าที่เราจะไม่เรียนอะไรเลยแล้วเราก็ งงๆว่าต้องทำยังไงแล้วก็แล้วก็เดินไปของเราเองซึ่งทำให้เราเราไม่ประสบความสำเร็จนะคะขอเชิญชวนทุกคนมาเรียนนะคะในการสร้างแบรนด์ซึ่งจะต้องยังไงก็ตามถึงยุคแล้วที่ต้องสร้างแบรนด์นะคะเพื่อให้เราเปิดสู่โลกกว้างให้ได้นะคะ
ใครที่คิดอยากจะทำธุรกิจนะคะ หรืออาจจะคิดอยากจะสร้างแบรนด์ตัวเอง ที่ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะเริ่มต้นยังไง เราจะทำอะไรยังไง หรือจะเริ่มต้นทำอะไรก่อนดีหลังดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดคิดว่าตรงนี้ น่าจะ ลองมาเรียนที่สถาบันแพทเทิร์นนี้ดูนะคะ เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากค่ะ
ใครที่ที่คิดว่า ยังอยากจะทำธุรกิจหรืออยากจะสร้างแบรนด์ของตัวเองแต่ยังนึกไม่ออกว่าจะเริ่มต้นยังไง คือ ไม่ว่าจะธุรกิจอะไรอย่างถ้าคุณได้ได้ลองมามาเรียนที่สถาบัน แพทเทิร์น ไอ ที นะคะก็จะทราบว่า คือมันเอาไปประยุกต์กับได้ได้ทุกธุรกิจอะค่ะว่า ทำให้เราจัดระบบการวางแผนการทำธุรกิจได้ค่ะเป็นอย่างดี